สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียและก็จะเป็นตัวละครหนึ่งใน meta ตัวสำคัญที่สามารถลงเล่นได้ในทุกโหมด และเก่งกับทุกทีมด้วยนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ YouTube นั้นโชว์คลิปของเรามากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ยอดวิวมากขึ้น และผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นยังไงล่ะ ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครของ Baby Dokkaebi Eunha นะครับผมเป็นตัวละคร Damage Dealer ระยะไกลนะครับใช้ตะกร้าเป็นหลักในการเล่นนะครับผมซึ่ง Baby Dokkaebi เนี่ยก็จะมีรูปแบบการโจมตีปกติหรือ normal attack เนี่ยก็จะเป็น Dokkaebi Mishape นะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะมีรูปแบบการโจมตีอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ หนึ่ง คือการโจมตีธรรมดานะครับ Gloomy Gale จะเป็นการสร้าง damage นะครับผมยิงออกไปเป็นเลเซอร์ลูกกรวยไปด้านหน้าเหมือนของโซฮีเลยนะครับและและสร้างความเสียหายระยะไกลนะครับผมทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูครบ หก ครั้งเนี่ยจะทำการฮิวตัวเองและเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดด้วยนะครับผมเป็นจำนวน หนึ่ง ครั้งด้วยกันนะครับสกิลนี้จะมีผลในเรื่องของการ support ทีมได้ค่อนข้างสูงมาก เพราะว่ามันไม่ได้ฮิวแค่ตัวเอง เพราะฮิวทั้งทีมเลยนะครับถือเป็นตัว support ได้ด้วยและเป็นตัว damage ได้ด้วยนะฮะต่อมาตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นสกิล Mask Mastery นะครับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการขว้างหน้ากากของตัวอึนฮาที่กำลังถืออยู่ไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับหาก Mask Mastery นั้นเขวี้ยงไปโดนเป้าหมายตัวไหน จะทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยโดนลดค่าพลังโจมตีลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที ซึ่งสกิลนี้เองเนี่ยก็ช่วยทำให้เรานั้นโดน damage จากตัวที่โจมตีได้เบาลงขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดของ boss rush หรือโหมดอื่นๆที่บอสโจมตีหนักๆอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ ก็ช่วยได้เยอะอยู่ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ chain skill เปิดคอมโบด้วยการทำให้ล้ม และปิดคอมโบด้วยการทำให้ลอย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ก็จะมีแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยตรงที่สร้างความเสียหาย ห้าร้อย damage นะครับผม แต่ความเสียหาย ห้าร้อย damage เนี่ยเป็นความเสียหายระยะใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีรูปแบบการสร้างความเสียหายอยู่ สอง ประเภท การโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นความเสียหายระยะไกลนะครับ แต่สกิลต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นความเสียหายระยะใกล้ หากไปเจอตัวละครที่เจออ่าเป็นโล่ป้องกันความเสียหายระยะไกลก็จะไม่มีปัญหาในการฆ่ามอนพวกนั้น เพราะสามารถใช้สกิลคอมโบต่อเนื่องในการปิดมอนพวกนั้นได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เลยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่นตัวเดียว Overall เคลียร์โหมดธรรมดาเนื้อเรื่องได้สบายๆไม่มีปัญหาเลย ถึงแม้ว่าจะเจอตัวแพ้ธาตุที่เป็นธาตุมืดเองก็ตามนะครับ เพราะตัวน้องเนี่ยไม่ได้บอบบางอย่างที่คิดนะฮะ ถัดมาก็จะเป็น signature ของตัวละครตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็น passive ห้า ดาวนะฮะ จะเป็นตัวของ Prodigious Magical Energy นะฮะ skill นี้เนี่ยจะเป็นประเภท buff และ debuff นะฮะ ซึ่งจะมีผลของเอฟเฟกต์สองประเภทด้วยกัน เอฟเฟกต์แรกหากการโจมตีปกติหรือ Gloomy Gale ที่มันเป็นยิงลำแสงสีฟ้าออกไป โดนศัตรูนะฮะ จะทำให้ศัตรูนั้นโดนลด defense ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีการติด cooldown ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากโจมตีโดนศัตรูต่อเนื่อง ผลลดป้องกันก็จะลดต่อเนื่องด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ สอง หากโจมตีปกติด้วย Gloomy Gale เช่นกันนะครับผมโดนศัตรูอีกเช่นเคย ก็จะทำให้ตัวของ buff ปาร์ตี้นั้นส่งผลให้กับทุกตัวละครภายในทีมรวมถึงตัวเองด้วย จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้ สองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที ซึ่ง skill นี้หรือ buff นี้เนี่ยจะสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง สิบ stack ด้วยกัน ก็จะเพิ่มได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีทั้งลดเกราะและ buff ในตัวละครตัวเดียวกันนะครับผม ซึ่งและมี heal ด้วยนะครับ ตัวละครตัวนี้เลยครอบคลุมในตำแหน่ง damage และ support เลย แทบจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละคร support อีกแล้ว หากใช้ตัวละครตัวนี้ในการเล่นนะครับ ส่วน skill ปาร์ตี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายระยะไกลอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวละครอื่นหาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าตัวของ Gloomy Gale เนี่ยที่ยิงไปเหมือนของตัวโซฮีนั้นก็ยังติด reload กระสุนอยู่ สาม วินาทีนะครับผมถึงแม้ว่าใครที่ดูไลฟ์ในวันก่อนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันยิงแบบไม่ติด cooldown เลย นั่นเป็นเอฟเฟกต์ของอาวุธนะครับผมของอึนฮานั่นเอง Infinity Change อันนี้นะครับอ่ะ Infinity Change นั้นจะมี skill Spirit Gun ที่จะเป็น skill ของอาวุธที่จะสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ระยะไกล ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเป็น skill ที่ดีมาก เพราะว่ายิงออกไปทีเดียว อีกฝ่ายติด chain skill เลย ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เหมือนกับเจ้าหญิงในอนาคตเลยนะครับผม ซึ่ง skill นี้เองเนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอีกเช่นกันที่จะทำให้ตัว damage ตัวแรกของเกมนี้นั้น สามารถตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ chain skill ได้นะครับ ถัดมาพวกเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็จะมีเพิ่มผลการ heal นะครับ ติด critical สามเปอร์เซ็นต์มากับตัวละคร เอช พี ค่อนข้างสูงมาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Defense สูงมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill damage อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์และ skill ลับเนี่ยก็จะเป็น regen skill เร็วขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งออฟทุกออฟมีค่าทั้งหมดเลย เพราะตัวละครตัวนี้ถ้าเล่นแล้วควรจะเล่นเป็นตัวหลักด้วยนะครับ ต่อมาที่พูดถึงในเรื่องของการ reload กระสุนตะกี้นะครับผมถ้าหากว่าใส่ Infinity Change ให้กับตัวของอึนฮานะฮะ ระยะเวลาในการ reload กระสุนนะฮะผมก็จะโดนลดลงไป สาม วินาที กลายเป็นว่าตัวของอึนฮานั้นจะไม่มีการ reload กระสุนอีกต่อไป หากใส่อาวุธประจำตัวชิ้นนี้นะครับผม และนอกจากนี้เองนะครับ ก็จะมี buff ในเรื่องของการเพิ่ม damage critical ให้กับตัวละครไร้ธาตุทั้งหมดภายในทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกัน ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะเกิดทุกๆ หนึ่ง ครั้งใน สาม วินาทีนะครับ มี cooldown สาม วินาที แล้วก็จะติดเอฟเฟกต์หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมกับตัวละครของอึนฮา ก็จะเป็นตัวของโดเกบิมิเชฟ ก็จะส่งผลในเรื่องของการโจมตีปกติกลูมี่เกลและรวมถึงการปาหน้ากาก Mask Mastery ด้วยนะครับ จะทำให้ความเสียหายของ สอง skill นั้นแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถแรงได้ขึ้นสูงสุดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ boost damage กันยับยับ buff damage แบบเต็มที่และ support damage ได้ภายในตัวตัวเดียว ถึงแม้ว่าอาวุธประจำตัวเนี่ย damage ตั้งต้นอาจจะดูน้อยนะครับผม สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย แต่ในเรื่องของ buff ที่มันได้มาทดแทนเนี่ย มันก็เพียงพอแก่การสร้าง damage แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู preview skill นะครับผมของตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าจะรอเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั้น จะมีระยะเวลาในการเก็บเพชรอยู่ สอง สัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยแนะนำว่าควรจะดองได้แล้วนะครับ ยิ่งเป็นมือใหม่ยังไม่มีตัวผ่านด่าน ตัวนี้จะเจาะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ใน patch ปัจจุบันนี้ ส่วนใครที่เป็นมือเก่าเองก็ควรจะมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ ไม่เสียใจแน่นอนสำหรับตัวละครนี้นะฮะ ไปดู preview skill กันเลยละกัน มาในหน้า Test Out นะครับผมก็จะเห็นได้แล้วว่าการโจมตีปกติของอึนฮานั้นก็จะเหมือนกันเลย เหมือนกับโซฮีนะครับ ระยะไม่ได้ไกลจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใกล้จนเกินไป การโจมตียิงทะลุสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ โดน damage แบบรัวๆ แล้วก็ heal แบบต่อเนื่องด้วย จะเห็นได้ว่าคือ heal ทีละ ห้าพัน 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 แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ทำให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนั้นแทบจะไม่ตายเลย แทบจะไม่ต้องปล่อยปุ่มโจมตีปกติเลยก็ได้ และจะเห็นได้ว่าจะมี buff ขึ้นอยู่ใต้เท้าแล้วด้วยนะครับ ในเรื่องของ buff ที่จะเพิ่มพลังโจมตี อ่ะ อันนี้เป็น buff ปาร์ตี้นะฮะ buff เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตรา critical ของทีมไร้ธาตุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลของอาวุธ อันนี้จาก passive ตัวละครนะครับ แทบจะไม่หมดเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้คือดูได้เลยนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมัน cooldown แค่ สาม วินาที แต่ว่าผล buff เนี่ยอยู่ถึง ห้า วินาทีด้วยกัน เพราะฉะนั้นต่อให้คุณยิงไปต่อเนื่องเนี่ย ไอตัวผล buff ตรงนี้เนี่ยมันก็แทบจะไม่หายหรือหายไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ หายไปไม่ถึง สอง วิเลยนะครับผม ตัวเพิ่ม damage critical เนี่ยคือกลับมาแล้วนะฮะ ยิงไปต่อเรื่อยๆเลยนะฮะ อันนี้คือมันเกินเกิน ห้า วินาทีแล้วนะครับ ถ้าโดนขัดนิดหน่อยก็อาจจะมีหายไปบ้างนิดนึงนะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น skill อ่า Mask นะครับผม Mask Mastery ใช่ไหมตะกี้จำชื่อ skill ไม่ได้ละ อ่ะ Mask Mastery นะครับ เป็นการปาหน้ากากนะครับ ปาหน้ากากออกไปสร้างความเสียหายไปและกลับ และทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนลด damage ด้วยนะครับผม นี่ skill ที่โดนลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ด้านล่าง ถ้าตามปกติเนี่ยโดนโจมตีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ โดนแทงทีละพันหกนะครับ เดี๋ยวรอให้มันแทงอีกทีนึงละกันนะฮะ รอให้มันหมด skill นี้ก่อน อยากจะรอดูอีกทีนะกันนะฮะว่าจาก พันหกร้อย ก็จะลดเหลือเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันก็ลดไป หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่แล้วนะครับ ตามปกติก็จะเหลือประมาณ พันสี่ร้อย กว่าๆนะฮะ อ่ะ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่าลด damage ได้ค่อนข้างเยอะ ยิ่งไปเจอใน arena หรือคอลอสเซียมเนี่ย ก็ถือว่าเก่งนะครับ เก่งเลยแหละสำหรับตัวละครตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็น skill ของอาวุธ และจะเป็นตัวไคลแม็กของตัวของอึนฮานะครับ เพราะว่า skill อาวุธอันนี้เนี่ย ยิงไปทีเดียว ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ติด chain combo เลย ซึ่งต้องบอกตามตรงว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ประมาณนึงนะครับ อารมณ์เหมือนของเมริสเลยนะครับ ชาร์จแป๊บนึงแล้วก็ปล่อยออกไป โอกาสโดนเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าไวของ อ่า ไวกว่าเจ้าหญิงในอนาคตด้วยซ้ำนะฮะ แค่ไปยืนอยู่ตรงตรงหน้าแล้วไม่มีอะไรมาขวางเนี่ย คือโดนแน่นอนนะครับผม โดนแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ skill นี้ก็จะเป็น skill ต่อเนื่องนะครับ สร้างความเสียหายอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ ห้าร้อย เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นอีก skill หนึ่งที่ถ้าหากว่าเราเจอพวกที่มันมีโล่ป้องกันการโจมตีระยะไกล แล้วเราโจมตีปกติไม่เข้านะฮะ skill ไม่เข้าหรือปาหน้ากากอะไรเงี้ย ไม่เข้านะครับ เราก็ยังใช้ตัวของ skill chain ต่อเนื่องตรงนี้เนี่ย ทำการสร้างความเสียหายระยะใกล้เพื่อที่จะระเบิดอีกฝ่ายได้อยู่เหมือนกัน เพราะ damage แรงถึงแสนแปดเลย ถ้าว่าอัพแบบเกือบเต็มๆแล้วนะครับ อันนี้คือเป็น damage ที่สามารถ one hit kill พวก monster ที่มันมีโล่เหล่านั้นได้เลยนะครับ คือไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไปเจอพวกตัวที่มีโล่ป้องกันนะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่เห็นมาแล้วนะครับ ครบเครื่องกว่าปู่อีกนะครับผม และจะเป็นหนึ่งตัวเลยที่สามารถเล่นตัวเดียวและสามารถไปได้ในทุกๆโหมดโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้แนะนำว่ายังไงก็ควรจะเปิดจริงๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะฮะ ดูน้องยิงนะฮะ น้องยิงแบบต่อเนื่องเลยนะ ยิงแบบไม่มีอะไรหยุดได้นะฮะ แต่ก็ต้องมีอาวุธประจำตัวนะครับ เพราะถ้าไม่มีอาวุธประจำตัวก็ยัง reload กระสุนเหมือนเดิมนะ อันนี้ข้อนี้ก็คือต้องจำเอาไว้หน่อยละกันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีอาวุธประจำตัวด้วยนะฮะ สรุปตัวละครของอึนฮานะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ควรพลาดที่สุดในบรรดาตัวใหม่หลายๆตัว และในบรรดาทั้งเก้าตัวในตู้นี้ที่จะมาล่าสุดนะฮะ เป็นตัวแรกที่ควรจะหาให้ได้พร้อมทั้งอาวุธประจำตัวด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าเปิดหาตัวละครเหมือนเดิม ถ้าอาวุธมันไม่ได้ก็ใช้แม่เหล็กแลกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับผม ก็สะสมเพชรกันไว้เยอะๆแล้วกัน เพราะว่าตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เป็น damage dealer ระยะไกลที่มีความเสียหายอยู่ที่ประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้แรงเท่า เอ็ม เค เก้าเก้า หรือ damage หนักๆเหมือนตัวอื่น แต่บอกเลยว่าในเรื่องของการ heal support ทีมได้ buff เพิ่มพลังโจมตีให้ปาร์ตี้ได้ ลดเกราะได้ จะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้อึนฮานะครับผมตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะสะสมเพชรแล้วก็เก็บกันไว้ด้วย ส่วนใครมีความคิดเห็นอื่นๆยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ YouTube นั้นโชว์คลิปของเรามากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ยอดวิวมากขึ้น และผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นยังไงล่ะ ยังไงวันนี้ Level five ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับทุกคน